เห็นแล้ว
ใช่
มั่นใจ
ได้
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือ วันนี้เราเอาจริงค่ะ เรามุ่งมั่นในการอนุรักษ์พลังงาน การใช้พลังงานทดแทน อย่างจริงจัง เย้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ที่ผ่านการทดสอบค่าประสิทธิภาพพลังงานตามมาตรฐานที่กำหนด โดยสังเกตได้จากผลิตภัณฑ์ที่ต้องการซื้อใช้งาน จะต้องมีฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง ปรากฏอยู่กับผลิตภัณฑ์ตามรุ่นที่ได้รับฉลากรับรอง บนฉลากแสดงค่าประสิทธิภาพและค่าพลังงานที่ต้องจ่ายต่อปี ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะผ่านการทดสอบค่าประสิทธิภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ทำให้ผู้บริโภคสามารถนำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง สามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้มากกว่า ช่วยประหยัดเงินได้อีกเพียบ การติดฉลากประหยัดพลังงาน ถือเป็นการขยายตลาดผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน กระตุ้นให้ผู้ผลิตเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อให้ประชาชนเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน มุ่งหวังจะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนใส่ใจในการประหยัดพลังงาน และกระตุ้นให้ผู้ผลิตมีการพัฒนาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ให้มีมากขึ้น เพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภค
ก็เรียนตามตรงนะครับว่า ค่าเชื้อเพลิงที่ผ่านมาเนี่ยยังสูงอยู่นะครับ ถ้าจะอั้นไม่ให้ขึ้นเนี่ยก็เป็นห่วงทางการไฟฟ้านะครับว่าอาจจะไม่มี รายได้เพียงพอมา จ่ายค่าเชื้อเพลิงนะครับก็อาจจะเป็นหนี้มากขึ้น นะครับตอนนี้ก็ทางการไฟฟ้าก็น่าเห็นใจมากนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมว่าสิ่งที่เราจะช่วยทำกันได้ก็เป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับโดยเฉพาะเรื่องการประหยัดไฟ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งอาจจะเป็นระยะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เราเห็นใกล้ตัวมากก็คือเรื่องสภาวะอากาศ นะฮะ ผมว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอสภาพอากาศที่เรียกว่าเป็น extreme weather ครับใน ประเทศไทยก็เจอฝนหนัก นะฮะน้ำท่วมหลายแห่งนะครับ แต่ของเราเนี่ยจริงๆแล้วยังน้อยกว่า อีกหลายๆประเทศนะครับ คือการประหยัดพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยในช่วงนี้นะครับที่สภาวะ พลังงานของโลกแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือจะเป็นก๊าซธรรมชาติซึ่งส่งผลให้ราคาค่าไฟเราแพงขึ้นนะครับ ฉะนั้นการที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานเนี่ยทางกรมก็เล็งเห็นนะครับว่า ผู้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณชนทั่วไป ผู้ประกอบการเนี่ยควรจะเลือกใช้อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงนะครับโครงการนี้ก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะได้บ่งชี้นะครับว่าอุปกรณ์ไหนเนี่ยในตลาดสามารถประหยัดพลังงานได้นะครับเราก็มีการ กำหนดเกณฑ์นะครับเป็นออกมาเป็นกฎกระทรวงนะครับมีหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็ มีผู้นำเข้านะครับผู้ผลิตนะครับผู้จำหน่ายเนี่ยอุปกรณ์เข้ามาร่วมนะครับให้เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาทดสอบนะครับแล้วเราก็ทดสอบดูว่าได้ตามเกณฑ์หรือเปล่านะครับถ้าได้ตามเกณฑ์ประสิทธิภาพสูงที่เราตั้งไว้เราก็จะมีการติดฉลากให้นะครับก็ปีนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์มากกว่า100รุ่นนะครับนะฮะที่เข้ามาร่วมติดฉลากนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยจากยอดขายของเขาเนี่ยเราก็บอกได้ว่าจะทำให้เกิดการประหยัดพลังงานขึ้นนะครับในประเทศไทยนะครับมากกว่า 3,600 ล้านบาทต่อปีนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ถือว่าตอนนี้ เรื่องของประหยัดพลังงานก็เป็นเรื่องที่ ทุกภาคส่วนให้ความสนใจนะครับตอนนี้ก็จะทำให้การเลือกใช้อุปกรณ์เนี่ยง่ายขึ้นครับในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีความสามารถในการประหยัดพลังงานไม่เหมือนกันนะครับตัว แล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ เรื่องของตัวอุปกรณ์ความเร็วรอบเรื่องของมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงเนี่ยพวกนี้ประหยัดพลังงานได้เยอะนะครับก็อาจจะเป็น 10-15% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น พวก อุปกรณ์ จริงๆมันก็เยอะๆนะพวกฉนวนพวกอะไรผมว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยผมว่าจะช่วยประหยัดพลังงานได้ 10-20% ได้เลยนะครับ
ตอนนี้กระแสความสนใจของผู้ประกอบการหรือเจ้าของสินค้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เขาจะสนใจมาขอรับสลากเนี่ยมีเยอะกระแสเป็นไงบ้างครับ
โอ้กระแสดีมากครับก็ผมว่าด้วย ราคาพลังงานนะฮะอันแรกเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับทำให้คนเนี่ยต้องเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ผู้ผลิตเนี่ย หันมาสนใจที่จะนำสินค้าที่ผลิตภัณฑ์นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับออกมาจำหน่ายนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆบริษัทจริงๆแล้วมีเทคโนโลยีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดในช่วงนี้ตลาดมีความต้องการของที่จะต้องประหยัดพลังงานนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะต้องเจอ ค่าไฟหรือว่าค่าพลังงานที่ค่อนข้างแพงนะครับก็ช่วงนี้ก็ถือว่ามีผู้สนใจมากครับ
เห็นท่านอธิบดีพูดถึง incentive ที่จะมีให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะมาตรการทางภาษี เห็นว่าได้คุยกับกระทรวงการคลังมันมีความคืบหน้าหรือมีแนวโน้มความน่าจะเป็นอะไรบ้างไหมครับท่านมีโอกาสที่จะใช้มาตรการ
อันนี้ผมอุบไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวขอให้ เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะ
แต่ได้มีการสื่อสารไปแล้วใช่ไหม
แต่อ๋อมีการพูดคุยครับทั้งกรมสรรพสามิตกรมสรรพากรนะครับแล้วก็ BOI ครับแล้วว่า มีการตั้งคณะทำงานแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าอุปกรณ์จะประเภทไหนลักษณะของการให้ incentive จะเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่ามันยังไม่สะเด็ดน้ำเดี๋ยวยังไงผมมานำเสนออีกที
แต่แนวโน้มออกมาดีใช่ไหมครับแนวโน้มน่าจะมาดี
ดีครับเพราะว่า ผมว่าทุกภาคส่วนเนี่ยเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็เป็นนโยบายสำคัญของประเทศอันหนึ่งครับ
ปีหน้าเราจะได้เห็นมาตรการทางภาษีเข้ามาสนับสนุนโครงการนี้ปีหน้า
อ๋อแน่นอนครับ ปีหน้าครับ
ช่วงไหนของปีหน้าครับ Q1 Q2 Q3 พอจะ
โอ้โห ต้องถามท่านผอ.ได้ เรียนตามตรงครับมาตรการภาษีเนี่ย อาจจะต้องดูสถานการณ์คือ ถามว่าทีมงานทำสำเร็จไหมเนี่ยคุยกันแล้วเรียบร้อยแต่ว่าช่วงเวลาที่จะลอนออกไปเนี่ยอาจจะต้องดูว่าสถานะ
รายได้ของรัฐเป็นยังไง
รายได้ของรัฐเป็นยังไงรายได้ของประชาชนเป็นยังไงสภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ
ครับ ถ้าให้พูดถึงแผนรวมในปีหน้าเนี่ยพอมีแผนจะทำอะไรยังไงพอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้บ้างไหมครับ
โอ้จริงๆแล้วมีเยอะเลยนะครับ
เอาเป็นกลุ่มๆคร่าวๆก็ได้ครับ
กลุ่มแรกเลยที่จะเห็นชัดเจนเนี่ยคือเรื่องของการ บังคับใช้ กฎหมายที่เรียกว่า BEC Building Energy Code นะครับมาตรฐานการก่อสร้างอาคารการออกแบบและก่อสร้างอาคารเพื่อการประหยัดพลังงานนะครับก็อันเนี้ย ทางเราได้ร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับที่ จะมีการให้การออกแบบอาคารใหม่การก่อสร้างอาคารใหม่เนี่ยเป็นอาคารที่ประหยัดพลังงานนะครับอันนี้มีความชัดเจนอันที่สองเนี่ยในส่วนของภาครัฐเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะ มีการผลักดันให้ส่วนของหน่วยราชการเองนะครับมีการติด solar rooftop มากยิ่งขึ้นนะครับก็มีเรื่องของการจัดทำระเบียบนะครับหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับก็ได้หารือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไว้แล้วนะครับคือตอนนี้ภาคเอกชนทำเยอะแล้วเรื่องของ solar roof เนี่ย
จำเป็นต้องให้ incentive อะไรกับภาคเอกชนบ้างครับ
จริงๆไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าจริงๆการติด solar roof เนี่ยมันคืนทุนด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับงั้น ที่ผ่านมาภาคเอกชนก็ติดกันมากแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีการติดเพิ่มขึ้นอีกนะครับอันนี้ทางส่วนราชการเนี่ยอาจจะติดด้วยข้อกฎหมายระเบียบบางอย่างเนี่ยซึ่งอันนี้เราก็จะมีการเสนอครม.ที่จะอนุโลมผ่อนปรนให้สามารถจะติด
ผ่อนปรนให้อ๋อครับ อ๋อติดได้ง่ายขึ้น
ตั้งอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับ
นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับในปีหน้า
โอ้เรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยอาจจะกำลังเป็นข่าวก็ ช่วงนี้ก็จะมีเรียกว่า RE Big Lock ก็คือจะมีการประมูลนี่ไม่ใช่โทษทีครับมีการเปิดให้ยื่นโครงการที่ทำเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซล่า ฟาร์มพร้อมแบตเตอรี่ storage แล้วพลังงานลมนะครับรวมๆกว่า 5,000 เมกะวัตต์นะครับก็ตอนนี้เริ่มเปิด วันนี้ก็มีการ ชี้แจงหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็ จะเป็นเรื่องที่เข้ามาในระยะถัดไปเนี่ยแหละครับ
ทั้งหมดจะเกิดขึ้นและเห็นในปีหน้าใช่ไหมครับ
เรื่องหลายเรื่องเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะ
อ๋อเกิดมาก่อนแล้ว
นะครับ นะฮะนะครับอย่างเรื่องไอเปิดรับซื้อพลังงานหมุนเวียนเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเปิดแล้วกระบวนการเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะมีผู้เข้ามาเสนอจำนวนมาก คาดว่าครับ
ทั้งหมดถ้าแผนงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะช่วยประหยัดพลังงานในระดับไหนฮะ
โอ้ก็ พอสมควรนะผมไม่มีตัวเลขอยู่ในหัวนะ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ระดับ 5% 10% นี่ได้ไหมครับหรือมากกว่านั้นฮะ
อ๋อ น่าจะมากกว่านั้นครับน่าจะมากกว่า 10% ครับก็ ขอเรียนว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่อง แก๊สธรรมชาติที่เราจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมีราคาสูงมากนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนนะครับ ช่วยกันประหยัดพลังงานเพราะว่าการที่เราประหยัดพลังงานลงได้เนี่ยจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติในส่วนที่ว่าแพงนะครับซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญที่จะต้องมาผลิตไฟฟ้านะฮะงั้นถ้าเราประหยัดลงได้ส่วนแพงเราไม่ต้องใช้นะครับมันก็จะช่วยลด ค่าไฟของทุกคนได้จำนวนมากครับขอบคุณครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ทางบริษัทมีเครื่องเชื่อมที่เป็นมาตรฐานแล้วก็มีพลังงานประหยัดพลังงานด้วยใช่ค่ะ มาจากบริษัท Goodwill Machine จำกัดค่ะของเราจะเป็นเครื่องเชื่อมแบรนด์โคเวตค่ะ
แต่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  แต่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  กระทรวงดี น้องพี่กระทรวงพลังงาน อยู่มาตั้งนานเขาก็ทำแต่สิ่งดีๆประหยัดพลังงานกันแล้ววันนี้พอเขาทำเร็วรีเห็นไหมน้องพี่กระทรวงพลังงานแต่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  แต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง